สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังพูดถึงกันอย่างมากในปีนี้นั่นก็คือ Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกงานวิ่งส่งของไปจนถึงไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถใช้งานสมบุกสมบันแต่ก็ยังคงความทันสมัยและความสะดวกสบายในการขับขี่ไว้ได้อย่างลงตัวเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของเจ้า Hilux Champ สองพันยี่สิบห้า กันก่อนเลยนะครับต้องบอกว่าครั้งนี้ Toyota ได้ปรับภาพลักษณ์ของ Hilux Champ ใหม่หมดจดให้ดูทันสมัยแข็งแกร่งและดูดันมากขึ้นไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบ ให้รับกับกระจังหน้าได้อย่างลงตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้านทรงสี่เหลี่ยมโฉบเฉี่ยวให้อารมณ์คล้ายกับรถออฟโรดสายลุยฝากระโปรงหน้าถูกยกให้สูงขึ้นเล็กน้อยเสริมความบึกบึนในทุกมุมมองบอดี้ด้านข้างยังคงเอกลักษณ์ความเป็นกระบะ Hilux ที่คงทน ถึกทน ด้วยเส้นสายที่คมชัดตัดกับซุ้มล้อที่ใหญ่ขึ้น และล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ยังดูเท่ในแบบทันสมัยด้านท้ายรถยังคงเรียบง่ายแต่มีมิติด้วยไฟท้ายเลดและกันชนท้ายทรงเหลี่ยม ให้ความรู้สึกมั่นคงเมื่อมองจากด้านหลัง ในส่วนของเครื่องยนต์ Hilux Champ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายตามการใช้งานโดยรุ่นมาตรฐานจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อย ห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือจะเลือกรุ่นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดก็มีให้เลือก ซึ่งเหมาะทั้งสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปและต้องการประหยัดน้ำมันหรือแม้แต่คนที่เน้นขับลุยๆตามไซต์งานก่อสร้าง ก็เอาอยู่แน่นอน และถ้าใครต้องการความแรงขึ้นไปอีกโตโยต้าก็ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้าที่ใช้ใน รุ่นสูงสุดอีกด้วย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงโตโยต้าออกแบบภายในให้เน้นความทนทานรองรับการใช้งานหนักแต่ก็ยังแฝงความสบายไว้อย่างครบครันเบาะนั่งทรงใหม่ ถูกออกแบบตามหลักศิลศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีไม่ปวดหลังเมื่อนั่งนานๆมีเบาะหนัง และเบาะผ้าขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามก้านที่มาพร้อมปุ่ม ควบคุมระบบเสียง และโทรศัพท์ทำให้ผู้ขับไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยขณะขับรถ หน้าจอกลางระบบ Infotainment ขนาด แปด นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น พร้อมระบบนำทางกล้องถอยหลังและบลูทูธที่ช่วยให้การเดินทางสนุก และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้านเครื่องเสียงก็มีลำโพงคุณภาพดีให้เสียงคมชัดแม้ในห้องโดยสารที่กว้างขวาง และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องความปลอดภัย Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบห้า ใส่ใจเรื่องนี้อย่างเต็มที่มีระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอ ซี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ไม่เพียงเท่านี้ยังมีถุงลมนิรภัยสูงสุด เจ็ด จุดในบางรุ่น รวมถึงระบบ Toyota Safety Sense ในรุ่นสูงสุดที่มา พร้อมระบบเตือนก่อนการชนระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย ให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัตโนมัติเรียกได้ว่าครบครันและปลอดภัยในทุกเส้นทาง ในด้านของราคานั้น Toyota ตั้งใจทำให้ Hilux Champ เป็นรถที่เข้าถึงได้ง่าย โดยรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเหมาะกับเจ้าของกิจการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าไปจนถึงองค์กรที่ต้องการรถไว้ใช้งานในราคาประหยัด ส่วนรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมออปชั่นครบๆก็อยู่ที่ราวๆ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังถือว่าคุ้มค่าสำหรับสิ่งที่ได้ทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยี เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max หรือ Ford Ranger จะเห็นว่า Hilux Champ สองพันยี่สิบห้า มีจุดเด่น ที่ชัดเจนตรงความทนทานและความเชื่อมั่นในชื่อเสียงของ Toyota ที่ดูแลรักษาง่ายหาศูนย์บริการได้ทั่วประเทศ และยังมีราคาขายต่อที่ดีในระยะยาวขณะที่ Isuzu D-Max อาจจะเด่นในเรื่องของช่วงล่างนุ่มนวลและอัตราเร่งที่ดีส่วน Ford Ranger นั้นจะเด่นเรื่องเทคโนโลยีและความล้ำสมัยในห้องโดยสารแต่ Hilux Champ กลับกลายเป็นตัวเลือกที่สมดุล ทั้งด้านราคาความทนความประหยัดและความปลอดภัย สุดท้ายนี้ Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบห้า คือรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้จริง ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นงานหนักวิ่งระยะไกลหรือใช้งานในเมืองก็สามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างละงอตัวเป็นรถกระบะที่ให้คุณได้มากกว่าความคุ้มค่า เพราะมันยังมอบความมั่นใจในทุกการเดินทางถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ราคาไม่แรงแต่ให้ประสิทธิภาพเกินตัวมีความทนทานใช้งานง่าย และดูแลรักษาง่าย Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ